นี่ครับ พี่ครับ นี่เขาเรียกห้องห้องห้องอะไรครับ
ห้องเครื่อง chiller
ห้องเครื่อง chiller ทำหน้าที่อะไรครับ
ใช่ ทำความเย็นนะครับ
ทำความเย็น ช่วยจำด้วยนะถ่ายวิดีโอเผื่อเบ็ดเต็มเรื่องความจำเต็ม
นี่จะเป็นตัวเครื่อง
อะไรครับตัวเครื่อง
ตัวเครื่องนี่เขาเรียกว่า chiller
chiller
chiller ใช่
ตัวเครื่อง chiller ตัวทำความเย็นนะครับ
ตัวหนึ่งสเปคจะอยู่ที่ สองพัน ตัน
อะไรนะครับ
สองพัน ตัน
ตัวหนึ่งจะอยู่ประมาณสองพันตัน
ใช่
อ่า
เราจะ สองพัน ตันนี่ก็คือสเปคการทำงานที่ว่า ต่อเครื่องของ chiller แล้วจะทำความเย็นไปเลี้ยงอุณหภูมิด้านใน เดี๋ยวจะรู้คร่าวๆก่อน ถ้ามาใหม่นี่ต้องอีกนาน เดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว chiller นะ นี่เป็นเครื่องคือเครื่องแล้วจะมีชุดปั๊ม นี่จะเป็นชุดปั๊ม
ชุดปั๊ม
ได้
chiller
ใช่ นี่เป็นตัวเครื่องแล้วนี่เป็นชุดปั๊ม
ชุดปั๊ม
ปั๊มจะมีปั๊ม secondary primary จะมีสามชุด
ฮัลโหล
คือ chiller สองพันตันจะใช้ปั๊มที่คำนวณออกมาคือปั๊ม ซี ดี พี ตัวหนึ่ง
สี่สี่
พี ซี เอส พีตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว
แล้วก็
เหนึ่งตัว
เอสซีเอส พี ตัวตัวหนึ่ง ตามตัวหนึ่งเครื่อง ชุดหนึ่งตัวหนึ่งเครื่อง
ต่อหนึ่งเครื่อง
ใช่ แล้วก็จะมี ต้องอธิบายคือว่า เคย step ไม่เคย run มาเลยใช่ไหม ไม่เคย ไม่เคย
ไม่ไม่เคย
ก็จะมีชุด control ไฟฟ้า
ประตูไฟฟ้า
อ่า
เริ่มแรกอะนะพี่
นี่เอาในห้องเครื่องอันนั้นจะเป็นห้องไฟ
อ่าอ่าครับ
ห้องไฟก็มีชุดปั๊มมีอัพตัวเติมน้ำ
อะไรนะครับ
ชุดปั๊มมีอัพตัวเติมน้ำเข้าระบบ header เข้า cooling อ่า นี่ปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มที่เรา